ถ้าใครแบบว่าต้องการโน้ตบุ๊กแบตอึดๆ สุดทนได้หน้าจอใหญ่ๆ แล้วผมบอกเลยนะครับว่าแบตตัวนี้เนี่ยทนในระดับที่คุณใช้งานได้ทั้งวันก็ไม่มีทางหมด ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ชาร์จ แต่ได้เครื่องใหญ่ขนาด 16 นิ้ว นี่คือเจ้า HP Pavilion อึดขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะเราอยู่กับโน้ตบุ๊กสายทำงานกันอีกแล้วนะครับ ซึ่ง HP Pavilion เนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักกันดีว่ามันคือหนึ่งในโน้ตบุ๊กที่ราคาไม่สูงมาก ถ้าสมมุติเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานแบบพกพาทั่วไปนะครับ แล้วเจ้าตัว HP Pavilion เนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอหลากหลายไซส์มากนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ 14 นิ้ว 15 นิ้ว 16 นิ้ว ขึ้นอยู่กับความต้องการในการใช้งาน แต่วันนี้เนี่ยเราเอาใจคนที่แบบว่าอายุอาจจะสูงนิดนึงอะเนาะสายตามันก็แบบยาวๆหน่อย เราก็จะต้องใช้หน้าจอที่มันใหญ่ๆ ซึ่งเครื่องตัวนี้ได้แบบ 16 นิ้วนะครับ และหน้าจอของเขาเนี่ยมีความละเอียด 2K เลยนะครับ เป็น IPS 300 nits นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมแอบบอกเลยว่าน้ำหนักของเขาเนี่ย 1.7 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วแบตเตอรี่เครื่องตัวนี้นะครับเขาไม่ได้ใส่แบตเตอรี่มาเยอะครับ 59 วัตต์อาวเอ้า เมื่อกี้พี่เพิ่งบอกต้นคลิปไปไม่ใช่หรอว่าโน้ตบุ๊กแบตอึดๆ 59 วัตต์อาวมันจะไปอึดอะไร อย่าลืมนะครับว่ายิ่งแบตเตอรี่เยอะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยน้ำหนักของตัวเครื่องก็จะเพิ่มขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาใช้ CPU ที่เป็นตัว Ryzen 5 นะครับในรหัส 8540U มันมีความลับอยู่ในส่วนของตัว CPU ครับ CPU ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างประหยัดพลังงานมาก ผมมีการทดสอบนะครับเอาโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเปิด YouTube ปรับตั้งค่าแสงหน้าจอสว่าง 50% นะครับแล้วก็เปิดเสียงในระดับ 50% นะครับปล่อยทิ้งเอาไว้ไม่น่าเชื่อครับเปิดได้เนี่ยเกือบยันเช้า อันนี้คือผม test ไว้ตั้งนานมากนะครับ ก็คือจบไปที่ประมาณ 8 ชั่วโมงครึ่งด้วยกันนะครับสำหรับแบตเตอรี่เครื่องนี้ ซึ่งในการทดสอบวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้พวกโปรแกรม benchmark อะไรต่างๆนะครับ เราเปิดจริงทดสอบจริง test จริงให้รู้ว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้งานได้ 8 ชั่วโมงครึ่งจริงๆ อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่แบตอึดมาก เป็นโน้ตบุ๊ก Windows ที่น้อยตัวที่แบตเตอรี่มันไม่ถึง 99 วัตต์อาวแต่ว่าได้ใช้งานถึง 8 ชั่วโมงนะครับเครื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้ในส่วนของตัว CPU Ryzen เลยที่แบตโคตรอึดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวดีไซน์กันก่อนแล้วกันเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นดีไซน์เน้นเรียบหรูดูดีนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวโลโก้ HP นะครับที่ดูสวยงามเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวบาร์ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวขีดเล็กๆ ขีดหนึ่งเพื่อให้เหมือนกับรู้ว่าฝั่งไหนคือฝั่งที่มันสามารถเปิดจอขึ้นมาได้ แล้วก็ฝั่งไหนที่มันเป็นฝั่งบานพับนะครับตัวนี้ก็เป็นฝั่งที่มันเป็นขีดขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วในส่วนของตัวด้านข้างพอร์ตการเชื่อมต่อของเครื่องตัวนี้นะครับมันคือโน้ตบุ๊กทำงานจริงๆ ที่เขาเข้าใจคนทำงานว่าต้องการพอร์ตอะไรกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก USB Type A ยังคงมีมาให้อยู่เพราะว่าหลายคนเนี่ยลืมพกอะแดปเตอร์กันบ่อย พวกพอร์ต HDMI นะครับก็ยังคงมีมาให้แล้วก็เป็น full port ดังนั้นถ้าสมมติต้องไปเชื่อมต่อโปรเจคเตอร์เชื่อมต่อหน้าจอต่างๆ ยังคงมีนะครับแต่ยุคนี้ผมเชื่อได้ว่าน่าจะใช้ตัว wireless display กันมากกว่าเนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับจะมีในส่วนของตัว USB Type C นะครับจำนวน 2 ช่อง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น Type C แบบ 10 กิกเลยนะครับก็ให้ความเร็วที่ค่อนข้างเร็วมาก แล้วก็ในฝั่งด้านซ้ายมือนะครับก็ยังคงมีในส่วนของตัว USB Type A อีก 1 ช่อง แล้วก็ในส่วนของตัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับที่เอาไว้เสียบหูฟังและไมโครโฟนด้วยกันก็เครื่องนี้พอร์ตทุกอย่างค่อนข้างครบ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าพกอะแดปเตอร์ให้ยุ่งยากให้ปวดหัวแบบเอ้ยพี่ผมลืมพกอะแดปเตอร์มานะครับแล้วการชาร์จแบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับ สามารถเสียบชาร์จในส่วนของตัวรู USB Type C ตัวนี้ชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปได้เลย เพราะว่าอะแดปเตอร์ตัวที่เขาแถมมาเนี่ยก็ใช้ในส่วนของตัวสายที่เป็น USB Type C อยู่แล้วนะครับ นี่คือหัวชาร์จของเขานะครับ และนี่คืออะแดปเตอร์ชาร์จของเขา ผมต้องบอกเลยว่าตัวอะแดปเตอร์เนี่ยไม่ได้ใช้กำลังไฟที่สูงมากครับ 65 วัตต์เท่านั้น ดังนั้นคุณสามารถใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆเนี้ยชาร์จได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอะแดปเตอร์ 65 วัตต์ก็ได้นะอะแดปเตอร์ 30 วัตต์อะไรพวกเนี้ยเสียบชาร์จทิ้งไว้ยังไงมันก็เข้านะ เพราะว่าด้วยตัวเครื่องของเขาเองที่มันค่อนข้างประหยัดพลังงาน แบตเตอรี่ใช้งานได้ 8 ชั่วโมงกับแค่ 59 วัตต์อาวอันนี้ถือว่าค่อนข้างโหดมากนะครับ และในส่วนของการดีไซน์ต่อมานะครับ ในด้านในของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย ในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมมีให้นะครับ ซึ่งเป็นกล้อง 1080p ได้ในส่วนของตัว IR ด้วยแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือมีตัวระบบ private shutter ครับ ที่สามารถเปิดปิดในส่วนของตัวชัตเตอร์ได้ ถามว่า Full HD มันชัดขนาดไหน เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูครับ
ด้วยตัวกล้องของเว็บแคมที่เขาให้มานะครับก็ได้ความคมชัดระดับ 1080p แล้วก็ได้ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ 30 เฟรมด้วยกันนะครับผมมองว่าก็ถือว่าโอเคนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยความคมมันอาจจะไม่ได้คมมาก แล้วก็ส่วนตัวเสียงไมโครโฟนเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่อัดจากในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เลย รู้สึกไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ
เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ส่วนของตัวไมโครโฟนเนี่ยผมขอคอมเมนต์นิดนึงแล้วกันเนาะ มันจะมีในเรื่องของตัวระบบตัดเสียงด้วย อาจจะเจออาการตอนที่แบบเหมือนพูดคำแรกขึ้นมาเนี่ยมีเสียงที่ขาดหายไปเล็กน้อย แต่ถ้าสมมติตัดในส่วนของตัวช่วงต้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะตัดในส่วนของตัวเสียง ambient ทั้งหมดนะครับ แล้วก็รับแค่เฉพาะในส่วนของตัวเสียงที่เราพูดเท่านั้น อันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยในส่วนของตัวกล้องนะครับ แล้วต่อมาในส่วนด้านล่างตรงนี้จะมีในส่วนของตัวรูลำโพงเยอะแยะมากมายนะ ตัวคีย์บอร์ด อันนี้คือไฮไลท์เลยก็คือมันมีในส่วนของตัว numpad นี่แหละครับที่ทำให้เวลาที่เราทำงานเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น ในส่วนของตัวตรงนี้นะครับ touchpad มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีการใช้ laser cut ตัวนี้นะครับในการตัดนะครับ แล้วเราจะเห็นว่ามันจะเป็นสีเงินเงินสวยงาม เพราะว่า body ตัวนี้นะครับแข็งแรงทนทานแล้วมันใช้เป็นวัสดุที่เป็นโลหะไม่ใช่พลาสติกนะครับในส่วนตัวโลโก้ครับมีตัว Ryzen 5 นะครับแล้วก็ตัว AMD Radeon Graphic Card ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกครับแบตเตอรี่อึดได้เพราะตัว Ryzen 5 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความแรงมันจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูสเปค เราไปลองแกะเครื่อง เราไปลอง test ไปลองทดสอบกันดูดีกว่าไปเรามาลองแกะฝาหลังกันออกมาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวฝาหลังเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะมีheat pipe จำนวน 1 เส้นด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวพัดลมนะครับจำนวน 2 ตัว ซึ่งเอาไว้ระบายความร้อนในส่วนของตัว CPU Ryzen 5 นะครับ ตัวนี้เขาจะไม่มีชิปการ์ดจอแยกเขาจะใช้เป็นชิปการ์ดจอ on CPU เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Ram เนี่ยเราจะมองเห็นเลยว่ามันเป็น Ram ฝังบอร์ด on board นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 16 กิกเป็น Ram DDR5 ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว M.2 จะอยู่ทางด้านล่างซ้ายมือนะครับ ก็จะมีแท่งลงมาอยู่ 1 แท่ง ตัวนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติคุณอยากจะอัปเกรดความจุเพิ่มเติมจะต้องถอดตัวเก่าออก เนื่องจากว่าเขาไม่มีช่องมาให้ใส่เพิ่มนะครับ ก็ความจุที่เขาใส่มาเนี่ยจะอยู่ที่ 512 กิกด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวก้อนแบตเตอรี่จะอยู่ทางด้านล่างสุดนะครับมีความจุอยู่ที่ 59 วัตต์อาวพร้อมทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวลำโพงนะครับที่เป็นตัวลำโพงของตัวเครื่อง ก็เรียกได้ว่าทั้งหมดเนี้ยคือภายในของตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็ต้องพูดกันตรงๆว่าการอัปเกรดของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้สามารถอัปเกรดได้เพียงแค่ M.2 เท่านั้นนะครับแล้วก็จะต้องถอดตัวเก่าออก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูสเปคเชิงลึกแล้วไปทดสอบกันครับไปโอเค เดี๋ยวเรามาดูความโหดของเครื่องนี้กันดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Ryzen 5 ที่เป็นตัว Hawk Point 2 นะครับผม แล้วก็ได้เป็น CPU ในรหัส 8540U นะครับ ตัวนี้การ์ดจอ on CPU เลยก็คือ 740M เราจะไม่ได้มีการ์ดจอแยกนะครับ เป็น CPU แบบ 6 core 12 thread นะครับ แล้วก็ RAM เครื่องนี้จะเป็น RAM ฝังบอร์ดมาเลย 16 กิก ไม่สามารถอัปเกรดได้นะจ๊ะ อันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนใครที่แบบว่าอยากจะอัพให้มันเป็น 32 ไม่สามารถทำได้ แล้วก็ในส่วนความแรง CPU นะครับ Single Thread เนี่ยได้ที่ 655 นะครับ แล้วก็ Multi Thread จะอยู่ที่ 4,033 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนการ์ดอ่ะผมพามาดูหน้านี้เลยแล้วกัน มันก็จะเป็นแรมที่แชร์มาจากในส่วนของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ driver เนี่ยก็สามารถลงได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แต่ว่าในส่วนของตัวค่า GPU clock default clock ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มีโชว์ขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัว SSD บ้างนะครับ เครื่องนี้ให้ความจุอยู่ที่ 500 กิกด้วยกันนะครับ ตอนนี้ลงไปใช้ 72%แล้ว แต่ว่าความเร็วในการอ่านเขียนก็ยังถือว่าดีอยู่นะ read 3,600 write อยู่ที่ 2,500 นะครับ แล้วก็ random 4K ตัวนี้อยู่ที่ 64.49 ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าดี อันนี้ไม่น่าเกลียด ในส่วนของตัว Geekbench 6 กันบ้างดีกว่านะครับ Single Core ตัวนี้ได้ที่ 2,374 แล้วก็ Multi Core อยู่ที่ 9,003 แต้มด้วยกันนะครับ และในส่วนของตัว Cinebench R23 Multi Core เนี่ยได้คะแนนถึง 9,259 แต้ม แล้วก็ Single Core อยู่ที่ 1,724 แต้มนะครับ และในส่วนของตัว Cinebench 2024 บ้างนะครับ ตัวนี้กราฟิกการ์ดไม่สามารถ test ได้นะ เพราะว่าไม่มีการ์ดแยกตัว Cinebench ไม่ยินยอมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Multi Core เนี่ยได้ที่ 558 แต้ม Single Core ตัวนี้เกือบ 100 แต้ม หมายความว่า CPU ตัวนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่า Cinebench 2024 ถ้าได้ถึง 100 นี่ถือว่าค่อนข้างแรงมาก ๆสำหรับ Single Core นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนโปรแกรมทำงานบ้างดีกว่า อย่าง V-Ray นะครับ ตัวนี้ได้คะแนนถึง 9,424 แต้มด้วยกันครับ และต่อมาอย่างโปรแกรม 3D Mark Fire Strike นะครับ ก็จะได้คะแนนที่ 4,389 แต้มด้วยกัน และในส่วนของตัว Time Spy ได้คะแนน 1,808 แต้ม Port Royal อยู่ที่ 700 แต้ม Street Nomad 300 แต้ม ตัว Speedway อยู่ที่ 243 แต้ม และในส่วนของตัว CPU Profile นะครับ ได้ Max Thread อยู่ที่ 4,643 แต้มครับ แต่ถ้าสมมติวัดเป็น1 thread เนี่ย จะได้ที่ 975 แต้มด้วยกัน ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้เรามาวัดกันในส่วนของตัวโปรแกรม PC Mark 10 ดีกว่า ส่วนมากโน้ตบุ๊กทำงานถ้าไม่ได้แรงมากมายเนี่ย คะแนนจะไม่ถึง 6,000 ถ้าไม่มีการ์ดจอแยกนะครับ แต่ว่าเจ้าเครื่องตัวนี้ต้องขอบคุณ AMD ที่เขาทำการ์ดจอ on CPU มาค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งนะครับ ก็ได้ที่ 6,016 แต้มด้วยกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงอย่างด้านการตัดต่อกันดูครับว่าเป็นอย่างไรปะในส่วนการตัดต่อนะครับเราจะลองดู Adobe Premiere Pro นะครับซึ่งการทำงานการตัดเนี่ยอันนี้ผมบอกตรงว่ามันตัดได้แต่ไม่ใช่ว่าแบบกดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นแบบปั๊บทันทีนะครับมันจะมีการหน่วงอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันอย่างสมมติอ่ะผมจำมาตรงนี้นะครับแล้วผมกด play อ่ะใช้เวลาประมาณวิ2วินะครับอ่ะผมจำมาตรงนี้นะครับแล้วกด play นะครับ ประมาณวิถึง 2 วิมันถึงจะสามารถแสดงผลได้ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะว่าเครื่องนี้มันเป็น CPU ที่เน้นในเรื่องของการประหยัดแบตเตอรี่เน้นในเรื่องของการพกพาแต่ถามว่า preview เนี่ยถ้าสมมติไม่ได้เป็นการจำเนี่ยมัน preview ได้ลื่นนะครับอาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยเพราะว่าไฟล์การตัดต่อเนี้ยของผมมันเป็นแบบ 4K นะครับย้ำว่านี่คือ 4K ถ้าคุณไม่อยากให้กระตุกคุณทำ proxy เอาก็ได้นะครับแต่ถ้าสมมติคุณตัดแบบ Full HD อันนี้จะไม่เจอปัญหาอย่างนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าคลิปที่มีความยาวประมาณ 13 นาที ความละเอียด 4K จะใช้เวลาการ render เท่าไหร่มาดูกันครับ นี่นะครับ เราจะใช้เป็นแบบ Match Source H264 Export ดูกันเลยไป เวลาในการ render นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมง 40 นาทีด้วยกันสำหรับการที่จะ render คลิป 4K ซึ่งอย่างที่ผมบอกเนาะโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันไม่ได้เหมาะสำหรับเอามาทำงานหนักๆ แค่ทำงานเอกสาร แต่ถามว่าตัดต่ออะไรได้ไหมมันก็ตัดต่อได้แต่ผมแนะนำว่า Full HD ก็น่าจะพอครับ เอามาลองดูการเล่นเกมกันดูสักนิดนึงดีกว่าว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ ผมจะลองเกม Valorant นะครับ ปรับเป็นแบบ Full HD แต่ว่ามันเป็น Full HD Plus นะก็คือ 1920 คูณ 1200 ตามสเกลหน้าจอที่เป็นแบบ 16:10 ตามสมัยนะครับ แล้วก็ Graphic Quality เราจะ Setting Low นะครับ ซึ่งเกมนี้หลายคนก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสวยงามของภาพอยู่แล้ว เพราะว่าเน้นให้มันมองเห็นมากที่สุดใช่ไหมครับ <laughs> ก็เล่นได้นะ เอาจริงๆก็อย่างที่ผมบอกการ์ดจอตัว 760M มันค่อนข้างแรง นี่ 180 200 เฟรม โอ้โห เล่นสบาย ไม่มีอาการแบบ lag หน่วง ใครบอกว่าการ์ดจอ on CPU ไม่แรงนี่คิดใหม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ test 3D Mark Fire Strike ก็น่าจะเห็นคะแนนกันไปแล้วว่ามันก็แรงในระดับหนึ่ง อาจจะเล่นเกมระดับ Triple A ไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่ว่าเล่นเกมแนว e-sport อะไรพวกนี้สามารถเล่นได้อยู่ไม่ได้มีอาการ lag ไม่ได้มีอาการหน่วง เพราะว่า Ram 16 กิกในยุคนี้มันก็ยังคงเพียงพออยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ใช้ประมาณ9กิกก็เล่นได้ เฮ้ย ไม่ธรรมดา ความร้อน 76 องศา 75 องศา GPU อยู่ที่ประมาณ 69 องศาด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย นี่ การกินไฟการ์ดจอกับ CPU จะ sync กันเพราะว่ามันคือชิปเดียวกันนะครับ อยู่ 27 วัตต์เนี่ย อยู่แค่ประมาณนี้แหละ 26 27 รวมกันนะ ถ้าสมมติเกิดมันต้องบวกก็ 50 แต่เอาจริงๆ มันไม่น่าจะบวกกันนะ คิดว่ามันน่าจะรวมกัน เพราะว่าอยู่ในชิปตัวเดียวกัน ก็ใช้งานได้สบายๆครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกับเกมแบบลองดู Forza ซะหน่อยดีกว่าว่ามันจะไหวหรือเปล่าไปลองดูกันกับเกม Forza Horizon 5 นะ Full HD Plus เหมือนเดิม แล้วก็ปรับ SSR เป็น Quality นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ผมจะปรับเป็นค่ากลางไว้ตาม auto ของมันเลยนะครับ ในส่วนตัวกราฟิกแน่นอนว่า Very Low เพราะมันคือการ์ดจอ on CPU ลองดูว่าเล่นได้ไหม เปิดมานะครับ อยู่ที่ประมาณ 50 เฟรมด้วยกันนะครับ อุณหภูมิการ์ดจอและ CPU เนี่ยก็มีแต่ประมาณ 82-83 องศาตอนนี้ก็คือเรียกว่าดึงประสิทธิภาพออกมาแทบจะสุดหลอดแล้วนะครับ ก็เล่นได้นะ เอาจริง ๆ คือถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสขอแค่แบบได้เล่นเกมสนุกสนานเฮฮาผมมองว่ามันโอเคเลย แต่ถ้าต้องการแบบให้ได้อรรถรสมากกว่านี้ อาจจะลองปรับ resolution ลดลงนะครับ จาก 1920คูณ1200 ให้เหลือสัก 1920คูณ1080 ผมคิดว่ามันน่าจะได้แบบ 60 เฟรมบวกๆแหละเนาะมันอาจจะเพิ่มได้อีกสัก 3-5 เฟรมประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ ส่วนเกมอื่นๆ ผมขอไม่ลองแล้วกัน อันเนี้ยเท่าที่ดูก็คือน่าจะเล่นประมาณ PUBG ได้ เล่น Forza ได้ เล่น Valorant ได้ เล่น Overwatch ได้นะครับ ส่วนเกมระดับ Triple A เช่น Call of Duty อะไรพวกนั้นเนี่ย เล่นไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ส่วน Wukong ผมลอง test แล้วแหละ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ไม่แนะนำให้ไปเล่นเนาะก็ประมาณนี้ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราไปลองดูสรุปเฟรมกันดีกว่าปะ Average frame ออกมาเรียบร้อยครับ อยู่ที่ 55 frame rate ก็ใช้งานได้แบบสบายๆ เล่นเกม Forza นี่ก็เหลือๆเลยครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว HP Pavilion 16 ตัวนี้นะครับ ความแรงผมก็ต้องบอกตรงว่าสามารถทำงานต่างๆ ได้สบายๆ การตัดต่อเล็กน้อยก็ยังคงโอเคอยู่นะครับ แล้วในเรื่องของราคาของเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก HP Pavilion ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 26,990 บาทด้วยกัน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นราคากลาง เวลาที่ซื้อจริงเนี่ยผมเชื่อได้ว่าน่าจะอยู่แค่ประมาณ 2 ต้นๆ เท่านั้นก็ลองดูกันละกันนะครับ จุดเด่นของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เอาจริงๆ ผมมองว่าน่าจะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้จริง เพราะทดสอบจริงนะครับ 8 ชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของเขาเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือหน้าจอครับ ที่มันเป็นไซส์ 16 นิ้ว แล้วก็ได้ความละเอียดระดับ 2K IPS ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์มากสำหรับคนที่แบบต้องการจอใหญ่ๆ ภาพคมๆ นะครับ และมันจะมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมต้องพูดเลยในคลิปนี้นะครับ ก็คือเขามีตัว Microsoft Home and Student นะครับที่เป็นเวอร์ชัน Lifetime ก็คือซื้อลิขสิทธิ์ขาดไปเลย อันนี้ยิ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้งานพวกโปรแกรมเหล่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติคุณไปซื้อเนี่ยปีละ1,800คุณใช้ 10 ปีก็ 18,000แต่ตัวเนี้ยเขาให้แบบ Lifetime มาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Office 365 Personal เนี่ย ตัวนี้มีแถมให้ 1 ปีด้วยก็ลองใช้งานกันดูแล้วกันนะครับ ผมถือว่าเป็นเครื่องอีกหนึ่งเครื่องที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ